รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เหมือนแบบอาหารแช่แข็งเนาะ ในห่อ MRE นะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลย เอานะครับ วันนี้เราจะมากิน MRE ของกองทัพบกกัน นี่ พกมาด้วยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นผัดฉ่าลูกชิ้นนะครับ มาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรมั่ง โมโหว่ารสชาติ ข้างในมันจะแสบบ่นะครับ ข้างในมันบอกว่ามันจะมี ข้าวหอมมะลิ ผัดฉ่าลูกชิ้น แกนสับปะรดอบแห้งนะครับนี่ แล้วก็ผงกาแฟเกลือแร่ น้ำพริกลูกอม ช้อนยาวหนึ่ง นะครับ มาดูกัน ตัวนี้ ข้าวหอมมะลินะครับ ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลิ นี่ละ ตัวนี้จะเป็นผัดฉ่าลูกชิ้น นะ ก็จะมีแบบที่เขาบอกเป็นเกลือแร่นะครับ เกลือแร่หนึ่ง แล้วก็อะไรนี่ สับปะรดนะครับ สับปะรด กาแฟ โอ้ เป็นกาแฟ แล้วก็มีช้อน มีน้ำพริก อ๋อ เป็นพริกน้ำปลานะครับ แล้วก็ลูกอม ลูกอมจะมีมาให้ เป็น ลูกอม3 เม็ดนะครับ มา เรามาลองแกะชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาแกะดูข้าวหอมมะลิก่อนนะครับ โอ้ แข็งๆต้องเอาต้มน้ำร้อนก่อนนะครับ มันถึงจะ พร้อมทาน แต่ ถ้าถามว่าเราต้มไหม เราไม่ต้มเราก็กินได้เลยครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ แต่ ถ้าเราทำให้มันสุก มันจะแบบ เหมือนเราได้อุ่นกับข้าวอะเนาะ มาชิมตรงนี้กัน นี่เป็นผัดชา ไส้ละซอน โอ้ ผัดชาลูกชิ้นก็น่าทานนะครับ นี่ ขอชิมก่อน รสชาติ โอเคครับ ก็เหมือน พูดง่ายๆก็เหมือนอาหารแช่แข็งครับ ข้าว นะครับ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เหมือนแบบอาหารแช่แข็งเนาะ พริก เขาเป็นอาหาร MRE นะครับ กรณีฉุกเฉินเราก็กินได้ ตัวนี้ผมก็มาแกะกินนะครับ เพราะว่าใกล้จะหมดอายุนะครับ ถ้าไม่กินเดี๋ยวมันจะหมดอายุก่อน รสชาติถือว่าผ่านครับ โอเคใช้ได้เลย สำหรับเมนูนี้นะครับ แต่เมนูอื่นยังไม่ได้ลองชิมดู อันนี้เป็นลูกชิ้นผัดฉ่านะครับ ถือว่าโอเค ใช้ได้ครับ ผ่าน เรามาลองชิมพายสับปะรดกันนะครับ ในห่อ MRE นะครับเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย เป็นสับปะรดอบแห้งนะครับ พายแอปเปิลโอ้ย พายสับปะรดเพราะว่า ติดไทย พูดอังกฤษติดไทยไปเรื่อย <laughs> พายแอปเปิลนะครับ สับปะรดอบแห้งนะครับ บักซีดา เอ้ย บักนัดอบแห้งบ้านเฮานะครับ บ้านเฮาเอิ้นบักนัดอบแห้ง